พี่น้องชาวริมคลองภาษีเจริญและตำบลแครายทั้งหลายนะครับ ท่านจะได้รับผลกระทบ ด้วยความมักง่ายการขุดถนนช่วงนี้ต่อไปนะครับ นี่คือภัยพิบัติที่สสเขต2สมุทรสาคร มาแอบขุดถนนทำให้ท่านสัญจรต้องเดือดร้อนไปด้วยใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่
ท่านสื่อมวลชนทั้งหลายการขุดเอาดินขึ้นไปกบไว้บนถนน พี่น้องประชาชนที่ใช้ทาง จะได้รับความเดือดร้อนจะได้เกิดอันตรายถึงชีวิตแก่พี่น้องผู้ใช้ทางที่มาแอบขุดตรงนี้ เรายื่นข้อเสนอไปให้เอาเรือมาเร่งน้ำ แต่ไม่มีการทำให้เรานะครับ
ยาว
จ๊อบนี่วางจ๊อบ พูดมาเลยพี่เขาโทรกลับมาเลย
ว่าเห็นประชาชนอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่เคยที่จะเข้ามาคุยกับประชาชนเลยก่อนหน้านี้ เขามาแกล้งพวกหนูอะ
ไปเจอที่ไม่ได้เจอเลย ไม่เป็นไรนี่ มาขอด้วยกันน้ำ
หนูไม่ต้องการบ้านพิเศษหรอกเพราะว่าพอพวกเนี้ยเขาก็เสียหายเหมือนกันหมด
มีลามคันเนี่ยได้เบาเขา รู้จักครับ
แต่
นี่ไปรู้จักกันไปก่อนกัน
เสียใจกับที่ว่าสสทำไปโดยไปลงข่าวว่า ขอมติประชามติจากชาวบ้านริมคลองแล้วชาวบ้านริมคลองไม่เคยรับรู้เลยว่าจะมาขุดวันไหน ตกลงกับพวกหนูว่าจะเอาผู้ว่ามาคุย ตกลงจะเอาผู้ว่ามาคุย
ขอคุยกับนายเขานะคุยกับนายเขาเป็นที่นะพี่ขอเลื่อนนะขอคุยกับนายมา
ก็ไม่เคย
ได้แก้ไขแล้วพรุ่งนี้จะเอาเรือดำน้ำมาช่วย แล้วตบให้ดังตบมือดังเลยก็จะช่วยเราพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีปัญหาเรารับเรื่องแล้วครับ นายรับเรื่องมาแล้วพรุ่งนี้ก็เอาเรือดำน้ำมาให้เสียน้ำไม่ต้องกลัวผมจะอยู่โดยเที่ยงเอง ผมจะอยู่